ผ่านมาแป๊บๆนี่ก็ถึงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเหรอเนี่ย บอกตามตรงว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งปีที่เหมือนว่าจะผ่านไปไวมากๆ ซึ่งอีกไม่กี่สัปดาห์หรืออาจจะเป็นเดือนนะครับ เราก็จะได้เห็นการแข่งขันรอบ final ของ World หรือแม้แต่การเปิดตัววงบอยแบนด์ของเกม League of Legends ด้วย ซึ่งถ้าเกิดใครตามข่าวสารของเกมนี้ก็น่าจะได้เห็นภาพหลุดของวงวงนั้นไปแล้วนะครับ แต่ในตอนนี้ผมยังขอเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งกันแล้วกัน รอให้ถึงรอบ final ของ World แล้วค่อยพูดถึงเรื่องนี้กันอีกทีกันแล้วกัน แต่ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงแผนการอัปเดตแชมเปี้ยน ทั้งการ rework หรือแม้แต่แชมเปี้ยนใหม่ ที่ทาง Riot นั้นได้ spoil เราในเดือนตุลาคมนี้ โดยก่อนที่จะเริ่มกันนะครับผมอยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทั้งวิดีโอและช่องช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อให้ทุกคนนั้นไม่พลาดข่าวสารปัจจุบันเกี่ยวกับเกม League of Legends ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องของแชมเปี้ยน จักรวาล skin เรื่องสั้นหรือแม้แต่ legend ต่างๆ ที่ผมจะนำมารวบรวมและสรุปให้ทุกคนรับฟังกันนะครับ โอเค ทีนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับแผนการแชมเปี้ยน ประจำเดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม เอาละครับ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova หลังจากที่ทำคลิปเฮคาริมจากวายริฟไปนี่ก็ผ่านมา สาม สัปดาห์แล้วสินะ ที่ช่องนี้มันเกือบจะร้างไปอีกรอบหนึ่ง คือช่วงที่ผ่านมาผมกะจะทำคลิปโคเว่นแบบจุกๆไง แต่ว่าไอเราก็ดันคำนวณวันพลาดนะครับ ทำให้เราเนี่ยทำคลิปโคเว่นช้าหน่อย แล้วถ้าเกิดผมไม่ทำคลิปอะไรมาแทรกเนี่ย เดี๋ยวช่องมันจะว่างไปหนึ่งเดือนนะครับ เราก็รู้สึกผิดกับคนดูของเรา ดังนั้นในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงแผนการอัปเดตแชมเปี้ยนใหม่ แล้วก็การ rework ของสกาเนอร์ที่ทาง Riot เนี่ยได้ spoil ให้กับเรานะครับในเดือนนี้ โดยสำหรับแผนการแชมเปี้ยนที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับ มันเหมือนกับจะเป็นธรรมเนียมของ Riot ไปแล้วที่ในทุกปีอาจจะเป็นช่วงต้นปีกลางปีหรือว่าปลายปี ทาง Riot Games ที่เรารักเนี่ยก็จะมีการ spoil นะครับว่าพวกเขาเนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่ การ rework แชมเปี้ยนตัวนี้ไปถึงไหน หรือว่าแชมเปี้ยนใหม่จะมี skill อะไรบ้าง ทาง Dev เนี่ยก็จะมาบอกเราผ่านบทความนี้นี่แหละ มันก็จะเหมือนกับช่วงที่เบลเวดยังไม่เข้านะครับ ตอนนั้นถ้าเกิดใครจำได้ เขาก็จะมีการบอกว่าตอนนี้แชมเปี้ยนใหม่จากวอยกำลังจะเข้า การ rework อูเดีย การ rework สกาเนอร์ไปถึงไหน รวมถึงการ spoil คาซันเต้ในตอนนั้นด้วย ซึ่งในวันนี้ก็ไม่ต่างกันครับ แชมเปี้ยนใหม่สามคน ไม่สิ ต้องเรียกว่าหนึ่งคนกับอีกสองตัวหรือเปล่า แล้วก็การ rework แชมเปี้ยนเดิมอีกหนึ่งตัว ที่หลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอเขามาอย่างยาวนานมากๆ ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน และก็อย่างเช่นเคย เนื้อหาในวิดีโอนี้นะครับ ผมเอามาจากบทความแผนการแชมเปี้ยนเดือนตุลาคมปี สองพัน ยี่สิบสาม จากเว็บไซต์ทางการของเกม League of Legends โดยถ้าเกิดใครอยากอ่านเองนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างแล้ว สามารถกดดูแล้วก็ตามอ่านได้เองเลยนะ แล้วก็ขอพูดอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักนะครับ ผมก็รู้ตัวแล้วก็เข้าใจดีนะครับ ว่าเสียงของผมเนี่ยที่มันเนิบมากๆ อาจทำให้ผู้ชมที่รักของผมเนี่ยเกิดอาการง่วงหรือว่าอาการเพลียได้ ดังนั้นถ้าเกิดใครรู้สึกง่วงหรืออ่อนล้า ผมก็อยากให้เสียงของผมนะครับ พาคุณหลับฝันดี ส่วนเนื้อหาในคลิปก็สามารถกลับมาดูซ้ำได้ คือเอาจริงๆผมก็ไม่อยากจะพูดแบบนี้นะ แต่ว่าดูท่าแล้วตัวเองจะแก้นิสัยการพูดช้าๆนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ ดังนั้นก็ตามนั้นนั่นแหละ ถ้าเกิดใครกำลังจะนอนเนี่ยก็ขอให้ฝันดี และตื่นเช้ามารับวันใหม่พร้อมกับความแข็งแรงและสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ อืม พูดยืดเยื้อกันมานานละ มาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยดีกว่าครับ อย่างที่บอกไปในช่วงต้นว่าวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงแชมเปี้ยนใหม่สามคน แล้วก็แชมเปี้ยนที่จะ rework อีกหนึ่งคน โดยผมขอเรียงตามบทความจาก Riot เลยกันแล้วกัน สำหรับช่วงที่ผ่านมาในเกม League of Legends พวกเราครับได้เห็นแชมเปี้ยนใหม่มากหน้าหลายตา ที่บางตัวนั้นอาจจะใช้ skill play ระดับกลางๆ อย่างเช่นมิริโอหรือไบรอาหรือแม้แต่บางตัวที่เล่นง่ายไปเลยอย่างนาฟิลิ ซึ่งทางผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้มองเห็นครับ แล้วก็คิดว่าในปีนี้เราก็ควรจะมีแชมเปี้ยนที่ต้องใช้ skill play ระดับสูง หรือแชมเปี้ยนที่มีความซับซ้อนในการเล่น นั่นครับนำไปสู่แชมเปี้ยนคนใหม่ที่ถูก spoil มาอย่างยาวนานมากๆ โดยเขาคนนี้ครับมีชื่อตามนี้ ซึ่งผมจะไม่ขออ่านออกเสียงเองนะครับ เพราะบอกตามตรงว่าผมก็อ่านออกเสียงไม่ถูก คือถ้าเกิดผมอ่านออกเสียงแบบจีนๆหน่อยเนี่ยมันต้องอ่านประมาณว่าเหวยใช่ไหม แต่มันก็ดูยากแล้วก็ฝืนไปนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ผมขอใช้สรรพนามแทนว่าเขาก็แล้วกัน โดยเขาคนนี้ครับเป็นแชมเปี้ยนที่มีเทคนิคการเล่นน่าสนใจมากๆ ซึ่งก็คือการวาดหมึกเป็นรูปร่างต่างๆลงไปยังหน้าจอโดยผู้เล่น และเขาก็จะแสดงทักษะต่างๆออกมาตามรูปร่างที่เราวาดลงไป ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าตัวนี้มันถูก spoil มานานมากๆนะครับ น่าจะตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ช่วงเดือนเมษาไม่ก็เผลอๆนี่ก็ปีก่อนเลย โดยในตอนนี้สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับแชมเปี้ยนคนนี้เนี่ย ก็คือเขานะครับเป็นศิลปินผู้ง่วงซึม และเขาก็กำลังใช้ความพยายามอย่างมากในการผูกมิตรกับเพื่อนใหม่หลายๆคน โดยคุณไรออเตอร์ออกิเดียนผู้เขียนเนื้อเรื่องให้กับตัวละครตัวนี้เนี่ยได้กล่าวไว้ว่า การเขียนเนื้อเรื่องของแชมเปี้ยนคนนี้คือการผจญภัยแห่งห้วงอารมณ์ การผจญภัยที่ทำให้ผมได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างมากเกินกว่าจะจินตนาการได้ และเพราะเขาคือแชมเปี้ยนใหม่ตัวแรกที่ผมได้ทำงานด้วย ดังนั้นการเลือกใช้ต่างๆสำหรับเขาจึงท้าทายมาก และหลายครั้งก็กดดันแบบสุดๆ แต่ผมก็ยังถือว่าโชคดี เพราะว่าชายคนนี้นั้นเขาอกเข้าใจคนอื่นได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ หรืออย่างน้อยเขาก็พยายามอยู่ในตอนนี้ เพราะอย่างไร งานศิลป์ก็ต้องพึ่งพา ความเห็นอกเห็นใจระดับหนึ่งนี่นะ ก็ตามนั้นแหละครับกับแชมเปี้ยนคนนี้ ถึงตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า skill ของเขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่เนื้อเรื่องของเขาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจพอสมควร และดูจากชื่อนะครับก็เชื่อว่าเขาคนนี้น่าจะมาจากไอโอเนีย ซึ่งก็น่าสนใจเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าแชมเปี้ยนคนล่าสุดจากไอโอเนียเนี่ย เท่าที่จำได้ก็เป็นตัวของโยเนะกับลิเลียเนาะ มันก็ผ่านมาสามปีแล้วนะครับ ดังนั้นผมเลยคาดหวังให้เขาคนนี้เนี่ยมาจากไอโอเนีย หนึ่งใน Legion ที่ผมชอบมากๆในเนื้อเรื่อง แชมเปี้ยนใหม่คนต่อมาครับ กับหัวข้อความเจ็บปวดที่กำลังเติบโต โดยมีภาพภาพเดียวเลยครับ คือภาพนี้ ที่เหมือนกับเป็นไข่ของสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่าง โดยในบทความนี้นะครับ เขาได้กล่าวประมาณว่า หลังจากที่พวกเขาเอานาเฟรีเข้าสู่ตัวเกม League of Legends ก็ถึงคราวของสิ่งมีชีวิตใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่รูนเทอร่า โดยทาง dev เนี่ยก็ได้มีการบอกนะครับว่าตัวของนอนเนี่ยจะดูมีความน่ารัก คุกรุ่นไปด้วยพลังและสามารถพ่นไฟได้ ซึ่งในตอนที่แชมเปี้ยนตัวนี้ได้เข้าสู่ League of Legends ตัวของเขานั้นก็ยังคงเป็นเด็กน้อยที่เพิ่งฟักออกมาจากไข่ แม้ว่าร่างกายของเขานั้นอาจจะไม่น้อยก็ตาม โดยนอกจากนี้นะครับยังมีการบอกว่า ตัวของนอนเนี่ยจะเดินทางไปทั่วรูนเทอร่าด้วยท่าทีราวกับว่าเป็นชนชั้นสูงมาตั้งแต่เกิด ซึ่งด้วยองค์ประกอบเหล่านี้นะครับก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยคิดถึงคู่คู่หนึ่ง ที่หลายๆคนก็ยังเชียร์ให้เขานั้นแต่งงานกันสักทีนะ นั่นก็คือคู่ของจาวานเดอะโฟสกับชัยวาน่านะครับ ที่ตามเนื้อเรื่องสองคนนี้เนี่ยก็มีใจให้กัน และล่าสุดสองคนนี้ก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันตามเนื้อเรื่องของเมจซีเกอร์ ปอรอถ้าเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นในเมจซีเกอร์คือเนื้อเรื่องที่เป็น canon นะนะ ก็สิ่งมีชีวิตที่พ่นไฟได้แถมมีความเป็นชนชั้นสูง แน่นอนครับว่ามันสื่อถึง Half Dragon อย่างชัยวนาที่สามารถพ่นไฟได้ และชนชั้นสูงที่เป็นราชาองค์ปัจจุบันของเดมาเซียอย่างจาวานที่สี่ แต่ถึงแม้ว่าจะมีมูลขนาดนี้นะครับ แต่ผมก็เชื่อว่ามันไม่น่าใช่หรอก อืม แต่มันก็ไม่แน่ พอนับจากเหตุการณ์เมจซีเกอร์ตามเนื้อเรื่องเนี่ยก็น่าจะผ่านมาหนึ่งปีแล้ว ถ้าเกิดตอนนั้นชัยวาน่ากลับมาหาจาวานและได้มีลูกด้วยกันจริงๆเนี่ย ปีหน้าก็ถึงเวลาที่ไข่ฟักเป็นตัวแล้วแหละ แต่ก็นั่นแหละ อย่าเลย ขอร้อง เรื่องต่อมานั้นผมขอข้ามไปพูดถึงแชมเปี้ยนคนใหม่ที่ในตอนนี้ครับอยู่ในช่วงแรกสุดๆของการพัฒนาอยู่ นั่นก็คือแชมเปี้ยนวัสทายาคนใหม่ที่จะยืนเลนเดี่ยวและอยู่ในเฟลยอร์ด โดยในตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ข้อมูลของนางเพิ่มนะครับ ที่เห็น spoil กันมาเนี่ย ก็คือตัวของนางเนี่ยน่าจะเป็นวัสทายาครึ่งคนครึ่งกระต่าย ที่ต้องวิ่งเล่นและออกสำรวจภูมิทัศน์ที่เธออยู่ พร้อมกับความตื่นเต้นในการออกเดินทางและการค้นคว้าของเธอ เนื้อเรื่องที่เรารู้ครับก็มีแค่นี้ แม้แต่ชื่อเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบ ดังนั้นครับก็ต้องรอปีหน้าอาจจะเป็นช่วงปลายปีก็ได้ที่เธอคนนี้ครับจะได้เข้าสู่ League of Legends โอเค มาสู่การอัปเดตสุดท้ายในวันนี้ครับ แผนการ rework ของ Skarner ที่ยังคงดำเนินอยู่และน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ โดยหลังจากคลิปก่อนที่เราเคยพูดไปเนี่ย ในตอนนี้ครับเราได้รู้ถึงคอนเซปต์โมเดลของ Skarner รวมถึงสกิลบางส่วนของเขาด้วย โดยมาเริ่มกันที่โมเดล เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าตัวของ Skarner แบบเก่าเนี่ยก็คือแมงป่องศิลา ที่อาศัยอยู่ใต้พื้นทรายของชูริมา และแม้ว่าจะมีการ rework ครับ ทาง Riot เนี่ยก็ยังอยากให้ Skarner เป็นแมงป่องอยู่อย่างนั้น ซึ่งตามความรู้พื้นฐานนั้น สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแมง หรือในคลาส Arachnida ก็คือสิ่งมีชีวิตที่มี แปด ขา และมี สอง ช่องปากเขี้ยวคู่ โดยในตอนแรก Riot ก็ยังคงออกแบบให้ Skarner มี แปด ขานั่นแหละ แต่หลังจากความคิดที่ให้ Skarner มี สาม หางเข้ามา ก็ทำให้พวกเขาครับคิดว่า แปด ขาของ Skarner เนี่ยมีเยอะเกินไป มันจะดูรกเกินไปนะครับ เขาก็เลยเปลี่ยนให้ Skarner เนี่ยมี หก ขาแทน โดยที่ สอง ขาหน้านั้นจะอยู่ใต้ใบหน้าของ Skarner ส่งเสริมความเป็นไคจูให้กับเขาไปอีกขั้น และถึงแม้ว่าการทำอย่างนี้จะทำให้พี่แมงป่องของเราเนี่ยดูเหมือนพวก Hexapod หก ขา มากกว่าพวก Arachnida แต่ผมว่ามันก็ดีแล้วแหละ ดีกว่าการให้ Skarner มี แปด ขา สาม หาง และดูตัวใหญ่ มันให้ความรู้สึกเทอะทะจริงๆนะครับ ถ้าเกิดเราลองคิดตามดูเนี่ย ก็นั่นแหละ ต่อมาครับคือเรื่องคอนเซปต์สกิลของ Skarner ที่เราได้รู้กันอยู่แล้วว่าตัวของ Skarner คือแมงป่องศิลาที่สามารถใช้เวทมนต์หินได้ แล้วสกิลของ Skarner ควรจะเป็นแบบไหนเพื่อให้มันสื่อถึงด้านนี้ได้มากที่สุด ความคิดหลักของพวกเขาครับก็คือการให้ Skarner เนี่ยสามารถแทรกตัวออกมาจากกำแพง เพื่อโผล่มา gank เลนอื่นได้ และสำหรับคอนเซปต์ของเวทมนต์หิน ตัวของ Skarner ในตอนแรกครับมีความสามารถในการควบคุมพสุธา อาจจะมีความคล้ายคลึงกับมิลิโอ แต่ก็ต้องไม่ให้เหมือนทาริยาที่เป็นผู้ใช้เวทมนต์หินอยู่แล้ว นั่นทำให้สกิลสามสกิลของ Skarner ครับดูไม่ค่อยเหมือนกับการใช้เวทมนต์ แต่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าสกิลเหล่านั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับพสุธายังไง เราขอมาพูดถึง Impale Ultimate ใหม่ของ Skarner กันก่อน ในตอนนี้นะครับเรายังไม่รู้ว่า Impale แบบใหม่เนี่ยจะเป็นยังไง แต่ทาง Riot ก็ได้บอกว่า Impale แบบเก่านั้นเป็นสกิลที่โดดเด่นและ powerful มากๆสำหรับ Skarner มันเป็น identity ของ Skarner เลยก็ว่าได้ครับ ถ้าเกิดเราเห็น Skarner วิ่งมา นั่นหมายความว่าเรามีสิทธิ์โดนจับได้ทุกเมื่อ และด้วยเหตุผลนั้นเองครับ ก็ทำให้ Riot เนี่ยต้องโฟกัสกับการพัฒนาสกิลนี้อย่างมาก โดยพวกเขาครับมองถึง สาม จุดด้วยกัน อย่างแรกก็คือ power budget เนื่องจากตัวของ Skarner มีความโดดเด่นที่สกิล Ultimate ทำให้สกิลสามสกิลของ Skarner ครับเป็นสกิลที่ไม่โดดเด่นเลยก็ว่าได้ เราลองมาคิดกันแบบนี้ สกิล Q ของ Skarner คือการสร้างคลื่น shockwave รอบตัว สกิล W แค่เพิ่มเกราะและวิ่งไวขึ้น และสกิล E คือการยิงคริสตัลและการโจมตีขั้นต่อไปใส่ตัวละครที่โดนก็คือ stun พอพูดเป็นคอนเซปต์ง่ายๆของสกิลสกาเนอร์เนี่ยมันก็ดูจะจืดจางไปจริงๆนั่นแหละ และคุณค่าของสกาเนอร์นั้นก็จะอยู่กับ Impale ซะมากกว่า นั่นทำให้ Riot ครับอยากให้สกิล Impale เนี่ยมีความโดดเด่นน้อยลง และเพิ่มสปอตไลท์ให้กับสกิลอื่นมากขึ้น ส่วนที่ สอง คือความพึงพอใจหรือ satisfaction ที่แม้ว่าพลังของ Impale นั้นอาจจะด้อยลง แต่ความสนุกในการใช้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมหรืออาจจะมากขึ้น มีหลายครั้งครับที่ Riot เนี่ยปรับเปลี่ยนสกิล Ultimate ให้ผลด้าน gameplay นั้นน้อยลง แต่ Identity ของแชมเปี้ยนก็จะเพิ่มมากขึ้น และส่วนสุดท้ายครับก็คือ High and Low Moment หรือช่วงเวลาสูงสุดและต่ำสุด สำหรับหัวข้อนี้นะครับ เขาอยากให้ Impale เนี่ยมีอะไรมากกว่าการแค่จับดึงและลากมาเฉยๆ เขาอยากให้มี moment outplay และ moment บงๆของผู้เล่น ซึ่งโดยส่วนตัวผมก็มองตามที่เขาพูดเลยนะครับ Impale แบบเก่าเนี่ยมันเป็นสกิลที่ simple มากๆ เช่นเดียวกับสกิลอื่นนั่นแหละ คือสกาเนอร์แค่พุ่งเข้าไปจับแล้วก็ลากกลับมา อาจจะมีภาพเหตุการณ์แบบนี้บ้าง แต่มันก็ต้อง set up มาก หรือไม่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นตลอด ทำให้การปรับเปลี่ยนสกิล Impale ของสกาเนอร์ครับ ต้องบ่งบอกความเป็นตัวของสกาเนอร์ ในขณะเดียวกันก็ต้องทำให้ตัวของเขานั้นเล่นสนุกในเกมด้วย ทีนี้มาวิเคราะห์กันเล็กน้อยก็แล้วกัน จากข้อมูลที่เราได้มาครับ คิดว่าสกิล Impale ของสกาเนอร์เนี่ยจะเป็นยังไง โดยส่วนตัวก็ยังคิดแหละว่าการดึงและลากมาเนี่ยน่าจะยังคงอยู่ อยู่ที่ว่าเขาจะเพิ่มแบบไหนมากกว่า อาจจะเป็นสกิลช็อตไหมแบบ Urgot ยิงไปก่อนถ้าเกิดติดตัวค่อยดึงกลับมา หรือไม่ Riot อาจจะกลับไปใช้คอนเซปต์เดิมที่สกิล Impale นั้นเป็นสกิล เอ โอ อี อันนี้ผมก็ไม่สามารถบอกได้อะนะ แต่โดยส่วนตัวผมชอบความคิดแบบของ Urgot มากกว่า ก็นั่นแหละครับกับแผนการอัปเดตสกิล Impale ของ Skarner ทีนี้มาดูสกิลอื่นของ Skarner ที่มีภาพ preview บางส่วนโผล่มาให้เห็นกันแล้ว โดยคอนเซปต์ง่ายๆของสกิลทั้ง สาม นี้นะครับมันง่ายมากๆ ขอแค่เป็นสกิลที่สื่อให้ว่าตัวของสกาเนอร์คือไคจูที่กำลังถล่มโตเกียว ไม่ก็พิวโทเวอร์ และเนื่องจากที่เขาคือแมงป่องศิลา ความสามารถในการควบคุมพสุธาก็ยังคงมีอยู่ สะท้อนมากับสกิล W แบบใหม่ของสกาเนอร์ครับ ที่จากที่ดูเนี่ยมันก็คือสกิล Q กับสกิล W ผสมกัน มีการสร้างความเสียหายรอบตัวพร้อมกับเพิ่มเกราะให้กับสกาเนอร์ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีการเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ด้วย แต่นอกจากนี้นะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าสกิลนี้สามารถทำอะไรได้อีก แต่มาพูดถึงเวอร์ชันนี้ก่อน นี่นะครับคือสิ่งที่ผมนั้นเคยคิดให้สกาเนอร์เป็นมานานแสนนานมาแล้ว คือเราเคยคิดว่าสกิล Q กับสกิล W ของสกาเนอร์เนี่ยมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ ในตอนนั้นเราก็เลยมีความคิดว่าทำไมเขาไม่ให้ทุกครั้งที่สกาเนอร์กดสกิล Q เขาจะได้โล่แบบ W ด้วย แต่โล่มันอาจจะได้น้อยลงเรื่อยๆ หรือไม่ก็อาจจะลดลงเรื่อยๆอะไรเงี้ย ทีนี้มาต่อกันที่สกิล Q แบบใหม่ของสกาเนอร์ กับการยกหินก้อนใหญ่ด้วยหางของเขา และใช้มันซัดหน้าอีกฝ่าย คือก็ตามคอนเซปต์แหละ เขาอยากให้สกาเนอร์สามารถใช้เวทมนต์หินได้ และการยกหินโยนไปฟาดก็คือเวทมนต์ มันใช่เหรอ คือถ้าเกิดให้มองเนี่ยอาจจะเป็นการที่สกาเนอร์ครับสามารถใช้เวทมนต์พสุธา ก่อร่างสร้างดินทำให้เขาสามารถใช้หางทั้งสามจับขึ้นมาได้ ก็น่าจะได้ละมั้ง เอาเป็นว่าเขาจะยกหินขึ้นมาด้วยพละกำลังหรือใช้เวทมนต์ก็ช่างนะครับ แต่สกิลนี้คือสกิลที่ผมเห็นครั้งแรกแล้วผมว้าวมากๆ คือเราก็ไม่เคยคิดนะว่าการฟาดพื้นปกติในสมัยก่อนจะเป็นการยกหินทั้งก้อนมาฟาดใส่ศัตรูเนี่ย โดยสกิลนี้นะครับจะมีการใช้ทั้งหมดสองเฟส เฟสแรกนะครับก็คือการหยิบหินมา prepare ไว้ โดยการทำอย่างนี้นะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับสกาเนอร์ชั่วขณะ และทำให้เขาเนี่ยสามารถกดสกิลซ้ำอีกครั้งในการโยนหินไปข้างหน้าได้ slow และสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ก็เท่าที่ดูมันเหมือนการใช้สกิล E เดิมนะครับมาต่อยอด และการทำอย่างนี้มันก็ทำให้ตัวของสกาเนอร์เนี่ยมันมีอะไรมากกว่าการกด Q กด Q กด E กด T กด Q อะไรพวกนั้นนะครับ เพราะตัวของสกาเนอร์ในเวอร์ชันนี้สามารถเตรียมการก่อนได้ การหยิบหินขึ้นมาเตรียมฟาดนะครับสื่อให้เห็นว่าสกาเนอร์สามารถทำ damage ได้แรงในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และถ้าเกิดอีกฝ่ายหนีก็สามารถโยนหินตามไปได้ ทีนี้ก็ต้องมาดูเรื่องของ stat แหละว่าโบนัสที่สกาเนอร์ได้กับการโยนหินเนี่ยมันแรงแค่ไหน เพราะถ้าเกิดมันแรงเกินไปนะครับ ตัวของสกาเนอร์ก็จะกลายเป็นแชมเปี้ยนอีกคนหนึ่งที่ broken มากๆ ทีนี้สุดท้ายครับสกิล E สกิลที่สื่อถึงความเป็นแมงป่องและการใช้เวทมนต์ศิลาได้อย่างเต็มที่อีกแล้ว กับคอนเซปต์ง่ายๆครับ การทะลุผ่านกำแพงเพื่ออัดศัตรูเข้าไปใส่อีกกำแพงหนึ่ง และถ้าเกิดใครได้ดูภาพนะครับ มันก็ตามนั้นจริงๆนั่นแหละ แต่ถึงแม้ว่ามันจะแปลกนะครับ แต่ผมก็รู้สึกชอบมากๆนะ มันดูเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ดีอะ ลองคิดสภาพแบบกำลังฟาร์ม creep อยู่ในเลนสบายๆชิลๆนะครับ แล้วอยู่ดีๆก็มีไคจูแมงป่องหินขนาดยักษ์ที่พาตัวเรากับตัวมันไปโขกกำแพงด้วยกันเนี่ย ผมว่ามันก็เซอร์ไพรส์ดีนะ ผมว่าอารมณ์มันก็น่าจะประมาณตอนที่เราเจอเคนครั้งแรกกันแหละ คือวันดีคืนดีก็มีแชมเปี้ยน jungle ที่สามารถมุดกำแพงมาหาได้ ในตอนนี้ครับสกาเนอร์ก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ แต่กับตัวของสกาเนอร์น่าจะไม่เหมือนเคนสักทีเดียวนะครับ เพราะว่าในตอนนี้การดีไซน์ของสกาเนอร์เนี่ยคือการให้เขาสามารถเดินทะลุกำแพงได้ และหากเขาสามารถจับแชมเปี้ยน เขาก็จะมีเวลาสั้นๆนะครับในการยัดแชมเปี้ยนคนนั้นเข้ากับกำแพงอีกฝั่งหนึ่ง อ๋อ แล้วก็จากที่ดูเนี่ยสกาเนอร์สามารถยกหินได้ระหว่างนั้นด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการยกหินแบบ auto หรือว่าต้องกดสกิล Q ไปด้วยนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ทางนี้นะครับสกิลเหล่านี้ก็ยังอยู่แค่ในขั้นตอนพัฒนา ต้องรอดูปีหน้าในตอนที่สกาเนอร์นั้นได้เปิดตัวมาจริงๆ ว่าสกิลของเขาเนี่ยจะน่าตื่นตามากแค่ไหน พร้อมกับเนื้อเรื่องใหม่นะครับที่ผมอยากอ่านมากๆ อ่าต่อจากนี้นะครับคือการอัดเสียงหลังจากที่ผมนั้นตัดคลิปมาได้เกินครึ่งคลิปแล้ว พอดีว่าในตอนนี้นะครับมีการอัปเดตข่าวสารล่าสุดของวงบอยแบนด์ออกมาแล้วโดยชื่อของวงนี้นะครับมีชื่อว่า heartsteel และสำหรับสมาชิกของวงเนี่ยก็ตามลิงก์ที่ทุกคนได้เห็นกันเลย เพียงแต่ก็ยังไม่มั่นใจนะว่าภาพที่เราเห็นก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นภาพที่จะเป็นชุดของวงวงนี้จริงหรือเปล่านะครับแต่ก็เอาเป็นว่าขออัปเดตไว้แค่นี้ก็แล้วกัน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้อาจจะไม่ยาวมากแล้วก็อาจจะยืดสักหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วย คือเพิ่งผ่านมรสุมช่วงสอบแล้วก็ช่วงของการไปเป็นมือสังหารในแบกแดดมานะครับทำให้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีเวลาลงคลิปเลยจริงๆแต่หลังจากนี้ก็เคลียร์แล้วแหละ ในวิดีโอหน้านะครับเราจะมาพูดถึง skin ที่หลายๆคนเนี่ยต่างเฝ้ารอมาอย่างยาวนาน และแม้ว่าผมจะเคยทำเนื้อเรื่องของ skin ในจักรวาลนั้นมาแล้วถึงสาม part แต่ผมก็อยากจะนำมันกลับมาเล่าอีกนะครับ ก็นะช่วงนั้นนี่มันก็นานแล้วนี่นาพวก Eclipse Knight ในตอนนั้นก็ยังมีน้อยด้วย ดังนั้นในวิดีโอหน้าครับเราจะมาพูดถึง skin จากจักรวาล Eclipse แบบเต็มๆทางเนื้อเรื่องของโคเวน โอก็อต Eclipse Knight และอาจจะรวมถึงเอลเดอร์วูดด้วย ก็ลองดูแล้วกันครับว่าคลิปนั้นจะยาวมากแค่ไหนและจะมีเนื้อหาน่าสนใจมากเพียงใด แต่สำหรับวันนี้ครับคงต้องจบเพียงเท่านี้ ก่อนจะจากกันนะครับขอฝากช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่ผมเพิ่งสร้างมากันแล้วกัน ในช่วงที่ผ่านมาถ้าเกิดใครสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าผมนะครับลงวิดีโอใน YouTube Short มากขึ้น และหลังจากนี้นะครับผมจะพยายามหาคอนเทนต์อื่นที่ไม่ใช่คอนเทนต์ที่ซ้ำกับวิดีโอปกติในช่อง ลงทั้ง YouTube Short นะครับแล้วก็ TikTok ของ MasterNova ถ้าเกิดใครสนใจติดตามผมใน TikTok เนี่ยก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะหรือไม่ก็พิมพ์แอดตามนี้ก็ได้ แต่สำหรับวิดีโอนี้ครับคงได้จบเพียงเท่านี้ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกันแล้วก็อย่าลืมนะ Today is good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ใน Runeterra และสำหรับครั้งหน้าคือการกลับมาของเหล่าแม่มดแบบจริงๆแล้วล่ะ